สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจกกอกนะคะ สาววินเทจก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ FC กดติดตามสาววินเทจเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ที่กดติดตามให้สาววินเทจได้ 1,000 ซับแล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ และขอขอบพระคุณนายโพธีนะคะ ที่แนะนำช่องสาววินเทจให้กับ FC นะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอขอบพระคุณนายโพธินะคะ ที่แนะนำช่องให้สาววินเทจกกอกนะคะ แล้วถ้าเกิดว่านายโพธิไม่แนะนำช่องสาววินเทจกกอก สาววินเทจกกอกก็คงไม่มีวันนี้นะคะ เพราะสาววินเทจกกอกทำมานานแล้ว ทำ YouTube มานานแล้ว แต่ไม่มีผู้ติดตามยังไม่ถึง 1,000 สักทีนะคะ เมื่อวานนี้นายโพธิก็ได้แนะนำช่องให้สาววินเทจนะคะ สาววินเทจก็เลยได้ 1,000 เมื่อคืนนี้นะคะ คืนที่ฝนตกฟ้าร้องไฟดับ สาววินเทจก็ได้ 1,000 ซับนะคะ ในคืนที่ฝนตกฟ้าร้องไฟดับนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณ FC ที่กดติดตามสาววินเทจกกอกนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณอันนายโพธิมากๆนะคะ ที่สาววินเทจมีวันนี้ก็เพราะนายโพธินะคะ ที่ได้ 1,000 ซับนะคะ ก็ขอขอบพระคุณอันสาวแอนด้วยนะคะ สาวแอนก็อันช่วยเขาสาววินเทจเหมือนกันนะคะ ช่วยแนะนำช่องนะคะ และนายโพธินะคะ แล้วก็มีมาจากช่องพี่มานาด้วยนะคะ พี่มานาก็ช่วยนะคะ วันนั้นก็ได้จากพี่มานามาประมาณ 10 ท่านค่ะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเห็นบอกว่ามาจากพี่มานานะคะ เห็นมาประมาณ 10 นะคะ แล้วก็มาจากนายโพธินี่เยอะค่ะ นายโพธินี่มาเยอะเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณ FC นะคะ ที่ให้กำลังใจสาววินเทจนะคะ สาววินเทจจะสู้ๆนะคะ ก็สู้เต็มที่เลยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วสาววินเทจก็ได้ 1,000 ซับ สาววินเทจจะรำฉลอง 1,000 ซับในวันที่ 23 สิงหานะคะ เพราะว่าวันที่ 23 สิงหาคือวันเกิดสาววินเทจนะคะ สาววินเทจก็จะรอรำฉลองวันเกิดให้ตัวเองนะคะ ในวันที่ 23 สิงหานะคะ ก็สาววินเทจถึงจะไปรำพอดีครบ 1,000 ซับนะคะ ตอนนี้ก็ได้ 1,000 กับอีก 12 ท่านแล้วนะคะ ได้ FC 1,000 กับ 12 ท่านแล้วนะคะ เร็วๆนี้สาววินเทจก็จะได้ไลฟ์สดแล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณ FC ที่กดติดตามสาววินเทจนะคะ ขอองค์ปู่ปาริจิตปกปักรักษา คุ้มครอง FC ที่กดติดตามให้สาววินเทจนะคะ หรือว่าท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ขอองค์ปู่ปาริจิตปกปักรักษา FC ทุกท่านและยูทูบเบอร์ทุกท่านที่อยู่ในกกอกนะคะ และ FC ที่ดูอยู่ในช่องบางทีอาจจะไม่กดก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ องค์ปู่ปาริจิตปกปักรักษาทุกท่านนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ทุกคนนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ เพราะว่าสาววินเทจก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ บางทีอาจจะทำคลิปยังไม่เก่งนะคะ แต่ก็จะพยายามทำให้เก่งทำให้ดีนะคะ ตอนนี้ก็เป็น FC น้องมาเป็นยูทูบเบอร์ใหม่นะคะ ก็ฝาก FC ด้วยนะคะ FC แนะนำสาววินเทจกกอกด้วยนะคะ และตอนนี้ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่รักษาขาด้วยนะคะ ก็พยายามเดินแบบอาจจะไม่ทันนะคะ อาจจะไม่ทันแบบเข้าลงคลิปไปหมดแล้ว อาจจะสาววินเทจอาจจะไปยังไม่ถึงก็ได้นะคะ ก็จะพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้นะคะ ตอนนี้ก็ทำกับข้าวกินเสร็จแล้วก็กลัวฝนตกนะคะ ก็รอฝน ฝนไม่ตกก็ถึงจะสาววินเทจจะออกไปได้นะคะ ถ้าฝนตกก็จะหนีไม่ทันนะคะ ก็เลยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ก็สาววินเทจก็ไม่มีอะไรจะพูดนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ วันนี้วันที่ 23 สิงหานี้ เป็นวันเกิดสาววินเทจนะคะ สาววินเทจถึงจะไปรำฉลองวันเกิดให้ตัวเอง แล้วก็จะรำฉลอง 1,000 ซับของตัวเองด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณ FC อีกครั้งนะคะ ที่กดติดตามสาววินเทจนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ